Hey, sound check. Let's go.
Oh yeah แค่เธอโทรมาฉันก็พร้อมจะไป
Oh yeah ให้ฉันเป็นคนเลือกชุดที่เธอใส่
Oh yeah เพราะวันนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อวาน
Come on baby let's go
เพราะแค่มีเธอเป็นคนที่สำคัญ
Cause I like bad girls like you
Bad girls like you
Bad girls like you
Bad girls like you
เธอเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อยากเสียเธอไป
Bad girls like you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  I like bad girls like you
สวยที่สุดใน party
Your body
เธอรู้ไหมว่าฉันต้องการเธอ
ทำให้ฉันต้องการ
Cause it's you, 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 oh.
Cause it's you, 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 you.
Yeah Baby ไม่จำเป็นต้องรอ
ก็รอ
แค่เธอมาเต้นกับเขาก็พอ
พอ
ก็รอเธออยู่ที่ห้องก็พอ Baby พาเธอไปที่ห้อง Put your clothes on the floor
ความรู้สึกเธอมาไม่ต้องรีรอฉันรู้แล้วว่าอะไรทำไมต้องทำฉันรอ
เธอมีทุกอย่างที่ฉันต้องการ
ที่แฟชั่นเต็มให้ฉันให้เธอไปเธอ
Cause I like bad girls like you
Girls like you
Bad girls like you
Bad girls like you
เธอเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อยากเสียเธอไป
Bad girls like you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  I like bad girls like you
ชิดอีกทีนิดก็เธอให้ลึกอยู่ในหัว
เธออยากเป็นฮิตเขาจะเล็กเด็กอย่างฉัน Oh there's no way
เธออยากได้
No I really searching ฉันแค่ว่าจะบอกฉัน Tell me that you ready ฉันไม่ได้มาบอก God damn boy you crazy ฉันแค่อยากจะกอดแล้วก็
จากชั่วโมงที่ waistline คืนนี้ฉันไม่ waste time คืนนี้คงต้อง daylight ขอคืนเธอ the daytime
Cause I like
Bad girls like you
Girls like you
Bad girls like you
Girls like you
เธอเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อยากเสียเธอไป
Bad girls like you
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 I like bad girls like Cause I like bad girls like you
Girls like you
Bad girls like you
Girls like you
เธอเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อยากเสียเธอไป
Bad girls like you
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 I like bad girls like you
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะไหนขอเสียง Bad Girls หน่อยได้ไหมครับ โอ้เสียงดังฟังชัดสุดๆอ่ะมาเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเผื่อว่าในนี้ยังไม่มีใครรู้จักเราอ่ะสวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับผมภูวินนะครับ
เป็นไงบ้างครับชอบโชว์เมื่อกี้ไหมครับเอาจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นค่อนข้างมากคือถึงแม้ว่าจะแบบว่าเต้นบ่อยแต่ว่าสไตล์แบบนี้มันไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่อ่า
ทำไมครับ อ๋อ เหรอสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่เหรอ
ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
อ่า
เขินเลยจังหวะนี้อ่ะเพลงเมื่อกี้ที่พวกเราโชว์ไปก็มีชื่อว่า Bad Girls Like You นะครับ
ครับ
ทำไมครับคุณภูวินทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ครับ
อืมนั่นสิทำไมนะ
ก็เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่เราเล่นเดี๋ยวแต่พูดเล่นพูดเล่นคือเราอะเลือกเพลงนี้เพราะเรารู้สึกว่าเออเรามีความแบบอายุโตขึ้นแล้วเราทั้งสอง่คน
ใช อ่า
รู้สึกว่าแบบเอ้ยหุ่นของคุณนี่ก็ฟิตพอประมาณอยู่
อ่าแต่คุณก็ฟิตเหมือนกัน
อ่า
อ่าคือด้วยความที่สองปีก่อนเนี่ยเราเล่นเบส
ครับ
แต่ว่าเต้นอีกสไตล์หนึ่งอ่าแต่ด้วยความที่ช่วงนี้เราฟิตกันหน่อย
อ่า ครับ
เราก็เลยอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงที่มันโตขึ้นครับผม
ครับผม
ใช่ไหมเออ
อุ้ยแต่ว่าขอแทรกนิดนึง
ครับยังไงฮะ
เมื่อกี้เจ็บไหมอะไม่ได้ซ้อมโทษที
เฮ้ยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี่คือผมตกใจนะเพราะว่าคือเซอร์ไพรส์มากมันยังไงฮะ
อ๋อ ฮะ
มันยังไงครับเมื่อกี้
มันมันยังไงนี่คือ
เมื่อกี้ก็คือคิดสดเลย
มันมันก็คืออย่าง
อ่าโอ้โห
แล้วว่าไงมันยังไง
เออ
ไม่อ่ามีมีคนกระซิบมา
ครับยังไงฮะ
ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ได้อีกรสชาติเหมือนกันนะ
อ๋อโอ้โห
ก็เลยแบบอุ๊ยลองดูซิแล้วได้อีกรสชาติไหมพอได้ไหม
Bad Girl ชอบไหมจ๊ะเขินว่ะเขิน
โอ้ Bad Girls พวกนี้นี่ต้องโดนลงโทษเยอะเลยนะ
บ โอ้ อ่ะ ก็ นี่ก็ตื่นเต้นอยู่ พอประมาณนึงใช่ครับ
เชื่อเชื่อ เพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเออทั้งสองคนค่อนข้างเขินเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรที่มันแบบโชว์
เออ
เซลล์ขนาดนี้มาก่อนด้วย
โอ้โห
ก็เลยแบบโอ๊ยก็ก็ค่อนข้างเขินอยู่ค่อนข้างเขินอยู่
ก็น่าเขินเลยครับผมไม่ต่างกันแล้วก็พวกเราก็ได้มีโอกาสเตรียมตัวเพลงนี้มาประมาณหนึ่งก็มีการคุยกันก่อนว่าเออเราอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันครับ เอ้ยทำไมครับเมื่อกี้นี้ไง
เฮ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆเป็นแบบ
ชี้หน่อยๆโอ้ยอย่างนี้นี่เราต้องเคลียร์กันหน่อยนะอย่างนี้เนี่ย
ทริคที่เรียนมา เคลียร์ทำไม
เออเคลียร์หน่อยมามาเราเราไปเคลียร์ก่อน
เคลียร์เคลียร์อะไรแป๊บนึง
เราไปเคลียร์กันก่อน
คุณพูดอย่างกับคุณจะโดนอ่ะคุณเคลียร์อะไรก่อนเคลียร์อะไรไม่มีอะไรให้เคลียร์คุณฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว